สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เรามองเซ็ตน่าจะแกว่งตัว sideway อยู่ในกรอบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ เป็นกรอบที่เรามองเอาไว้สำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่า SET Index เนี่ยน่าจะยังคงรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มที่จะขาดพัฒนาการของปัจจัยเดิมๆที่แวดล้อมอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตัวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงเป็นภาพรวมที่ยังเป็นตัวแปรที่ค่อนข้างจะกดดัน ภาพโดยรวมนะคะ แต่ว่ารับตลาดก็รับข่าวไประดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเริ่มเห็นว่า downside เนี่ยจะเริ่มทรงตัวนะคะ แต่ว่าในแง่ของการทำ sector rotation เนี่ยในรายวันเราพบเห็นมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก็จะเวียนเวียนกันไปเข้ากลุ่มนั้นออกกลุ่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการสะท้อนภาพว่าตลาดกำลังมองหาปัจจัยใหม่เพื่อที่จะเข้ามาขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังคงมองปัจจัยเดิมก็คือตัวโควิด สิบเก้า แต่แบ่งการมองเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของเอ่อการเร่งตัวขึ้นของผู้ติดเชื้อรายวันโดยการเอ่อความรุนแรงที่มีมากขึ้นจากสายพันธุ์เดลต้ากับในส่วนของวัคซีนซึ่งเป็นบวกนะคะ ในแง่ของปัจจัยที่ดูอาจจะเป็น negative นะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเดลการ แพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าตอนนี้อาจจะเป็น concern หลักของทั่วโลกนะคะ เพราะว่าเราเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเร่งตัวมากขึ้นนะคะ ทั่วโลกก็จะมากกว่า ห้าแสน รายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ ประเทศต่างๆที่เคยสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษทางหลายประเทศทางฝั่งยุโรปนะคะ อิสราเอลเองเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเร่งตัวมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังดีอยู่นิดนึงตรงที่ ประเทศเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่รับวัคซีนในส่วนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้จำนวนยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะยังไม่สูงมากนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเทียบกับทางฝั่งเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณภาพของวัคซีนยังคงเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็น่าจะเป็นที่ต้องการมากขึ้น จะเห็นว่าประเทศต่างๆที่ อยู่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยรับตัววัคซีนตัวนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่เริ่มเร่งตัวขึ้นนะคะ ก็เริ่มมีการพูดถึงในการฉีด booster นะคะ เข็มที่สามเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้น demand ในส่วนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิด เพราะว่าทางฝั่งเอเชียเราเนี่ยได้ตัววัคซีนตัวนี้เนี่ยมาค่อนข้างน้อยกว่านะคะ ยิ่งถ้าฝั่งนู้นต้องการมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการ เสริมว่ามีการแย่งกันในระหว่าง demand ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ supply ที่มีอยู่จำกัดนะคะเรื่องของกำลังการผลิตนะคะมันก็ยังยังคงไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นฝั่งเอเชียเนี่ยจะยิ่งลำบากมากขึ้นนะคะถ้าได้วัคซีนช้าลงไปอีกนะคะแล้วก็อาจจะต้องมองภาพใหญ่ขึ้นไปเลยว่าแล้วถ้า มีการระบาดอีกระลอกหนึ่งในระดับโลกนะคะจากสายพันธุ์เดลต้าตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกที่เคยมองว่าจะฟื้นตัวโดยการนำของทางฝั่งสหรัฐยุโรปหรือว่าจีนเองเนี่ยตรงนี้จะชะลอลงอีกครั้งหรือเปล่านะคะอันนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญกับไทยนะคะน่าน่าจับตามากเลยเพราะว่าตอนนี้เครื่องจักรสุดท้ายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราก็คือเรื่องของภาคส่งออกนะคะคือถ้าเศรษฐกิจโลกแย่ด้วยเนี่ยตรงนี้ก็จะชะลอลงไปด้วยหรือดับลงนะคะตรงนี้น่าเป็นห่วงสำหรับเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะเพิ่มเติมไปจากภาพรวมของ การแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า ในประเทศที่เรากำลังต่อสู้กันอยู่ณตอนนี้นะคะซึ่งก็จะต้องบอกว่าเรื่องของวัคซีนยังคงเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆนะคะวันนี้ก็จะต้องจับตาดูต่อไปนะคะก็ในเรื่องของหมอบุญนะคะที่เราตามมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะต้องต่อภาคสองในวันนี้นะคะก็บ่ายวันนี้ประมาณ สิบสามนาฬิกานะคะหมอบุญยังคงยืนยันนะคะว่าจะมีการให้รายละเอียดและมีการลงนามในการสั่งซื้อตัวไฟเซอร์นะคะยี่สิบล้านโดสเข้ามานะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าไฟเซอร์เนี่ยจะมีการส่งมอบได้อย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อก็ขอเวลาในการอ่านสัญญานะคะพร้อมๆกับในขณะเดียวกันเนี่ยทางสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยก็มีการ ให้ข่าวเรื่องของการออกมาปฏิเสธการเจรจานะคะของตัว BioNTech กับตัวทาง ที เอส จี นะคะซึ่งตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ยังมีความสับสนอยู่และยังคงต้องรอดูให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของวัคซีนทางเลือกที่จะมีเข้ามานะคะตัวนี้ก็เป็นตัวแปรหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิดหน่อยสำหรับบ่ายวันนี้นะคะ ในเรื่องของตัววัคซีนไฟเซอร์ที่จะได้หรือไม่ได้สำหรับตัวการนำเข้ามาของหมอบุญนะคะส่วนตัวอื่นนะคะตัวโมเดอร์นานะคะก็มีข่าวเรื่องของสภากาชาดนะคะกำลังดีลจะให้ได้หนึ่งล้านโดสเข้ามาฉีดฟรีให้กับประชาชนนะคะตรงนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับวัคซีน เพิ่มเติมของของทางภาครัฐนะคะแล้วก็ข่าวที่เป็น negative นิดหน่อยที่ออกมานะคะก็จะเป็นเรื่องของรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะคะ พูดเกริ่นในเรื่องของ AstraZeneca นะคะตามแผนการฉีดวัคซีนของเรานะคะที่จะให้ได้หนึ่งร้อยห้าล้านโดสเนี่ยภายในปีนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปแล้วเพราะว่า AstraZeneca ที่มีกำหนดการว่าจะต้องนำเข้ามาให้ได้หกสิบเอ็ดล้านโดสภายในปีนี้ธันวาหกสี่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แล้วนะคะก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็นพฤษภาหกห้านะคะตรงนี้ก็มีผลต่อเรื่องของแผนวัคซีนแล้วก็มีผลต่อเรื่องของเอ่อ การที่จะเปิดเมืองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้เป็นความเสี่ยงที่จะต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิดนะคะในแง่ของภาพรวมก็เลยมองว่าตลาดไม่น่าขยับไปไหนได้ไกลมากนักนะคะก็น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบก่อนเพื่อที่จะรอพัฒนาการของปัจจัยเหล่านี้ที่ยังเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆนะคะส่วนณตอนนี้เนี่ยการเก็งกำไรของตลาดนะคะอย่างที่บอกว่าเราเห็น sector rotation ค่อนข้างที่จะเร็วนะคะในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงเน้นเรื่องของการ selective แล้วก็อิงเรื่องของ earning เป็นหลักไว้น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ฤดูการประกาศงบนะคะในปลายสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นแบงก์เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้ว real sector ก็จะตามมาในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะ ตัวหุ้นที่เราคาดการณ์ว่าตัวผลประกอบการน่าจะยังคงมีแนวโน้มที่ดีพร้อมกับตัวราคานะคะที่อาจจะยังไม่ได้ขยับไปไหนไกลมากยังคงเป็นกลุ่มหลักๆที่เราเลือกสนใจเลือกเข้ามาวันนี้เราเลือกมาให้สองตัวนะคะสำหรับ Pick of the Day นะคะก็คือตัว ซี เค พี แล้วก็ตัวสุภาลัยนะคะในส่วนของสุภาลัยเนี่ยเรามองเรื่องของเอ่อยอดจองนะคะในครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเป้านะคะแล้วก็กำไรในไตรมาสสองน่าจะเติบโตได้ year on year จากยอดขายที่ดีนะคะจากแนวราบนะคะภาพรวมกำไรทั้งปียังคงเติบโตได้ในระดับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะในขณะที่ พี อี นะคะก็เทรดเพียงแค่เจ็ดเท่านะคะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้ yield ค่อนข้างดีในกลุ่ม property นะคะ dividend yield คาดการณ์ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ พี อี ต่ำด้วย yield ก็ให้ในระดับที่ค่อนข้างสูงแนวโน้มของกำไรนะคะในไตรมาสสองก็น่าจะยังดีแล้วก็มองน่าสนใจแล้วก็ยังมีโมเมนตัมในทางเทคนิคเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะคะเพราะว่าระดับราคาเนี่ยเริ่มทะลุเส้นเอ่อเส้นกดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มตัดขึ้น เหนือเส้น Signal Line นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเห็นภาพคล้ายๆกับหลายๆตัวที่เราเลือกไปนะคะในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาว่าโมเมนตัมของสุภาลัยเนี่ยโมเมนตัมของราคาหุ้นเนี่ยน่าจะเริ่มก่อตัวเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับตัว volume นะคะที่ เริ่มเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ volume ล่าสุดนี้คือเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันติดต่อกันนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสลุ้นไปทดสอบแนวต้านนะคะถัดไปบริเวณสัก ยี่สิบสองบาทนะคะ ในส่วนของตัวที่สองที่เราเลือกเข้ามาคือตัว ซี เค พี นะคะ ซี เค พี เนี่ย เราคาดการณ์ไตรมาสที่สองเนี่ยน่าจะเห็นกำไรโดดเด่นนะคะจากการผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้นนะคะปีนี้เนี่ยฝนตกดีกว่าปีก่อนนะคะประกอบกับจีนเนี่ยมีการปล่อยน้ำเพื่อรับน้ำฝนนะคะจะทำให้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะก็ เป็น สองจุดเก้าสาม ล้านเมกะวัตต์อาวส์นะคะโดย Consensus คาดว่าไตรมาสสองเนี่ยจะมีกำไรประมาณแปดร้อยสี่สิบล้านบาทนะคะก็ สอง คิว น่าจะโตค่อนข้างโดดเด่นนะคะส่วนครึ่งปีหลังต่อจากนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยไตรมาสที่สามก็จะเป็นไตรมาสที่มีกำไรดีที่สุดของปีนะคะแล้วก็จะได้ เข้าถือหุ้นไชยบุรีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น สี่สิบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในกลางไตรมาสสามปีหกสี่นะคะก็จะทำให้มีการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะถ้าฝนยัง ดีนะคะก็จะดีต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสที่สี่นะคะทำให้กำไรทั้งปีน่าจะโตโดดเด่นได้นะคะ จากปีหกสามที่กำไรไปเพียงสี่ร้อยห้าล้านบาทนะคะก็ฝากไว้สองตัวสำหรับวันนี้นะคะสุภาลัยแล้วก็ตัว ซี เค พี ส่วน Technical Pick นะคะเราเลือกสามตัวสำหรับเก็งกำไรทางด้านเทคนิคนะคะมี ไอ วี แอล Pylon แล้วก็ตัวสมมุติ Advanced Technology ค่ะ
ทางด้านพื้นฐานนะครับเริ่มที่ Tisco นะครับรายงานงบไตรมาสสองเป็นธนาคารแรกนะครับโดยมีกำไร หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ เป็นไปตามที่ทางฝ่ายคาดนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็การตั้งสำรองลดต่ำลงนะครับ แต่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับยังต่ำกว่าไตรมาสหนึ่งปีก่อนนะครับและทำให้กำไรลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ ในส่วนกำไรหกเดือนอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากการตั้งสำรองที่ลดลงเป็นหลักนะครับหลังจากในปีก่อนทิสโก้มีการตั้งสำรองล่วงหน้าไว้แล้วนะครับถึงแม้ว่าสินเชื่อ ที่หดตัวนะครับและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะทำให้รายได้ดอกเบี้ยลดลงก็ตามนะครับ ยังคงประมาณการกำไรปีหกสี่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากการที่ทิสโก้ได้มีการตั้งสำรองไปจำนวนมากไปแล้วในปีก่อนนะครับทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งเพิ่มในปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี เอ็น พี แอล เพิ่มสูงขึ้นก็ยังคงเป็นธนาคารที่มีสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล สูงที่สุดในระบบอยู่นะครับ ยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับทิสโก้ เมื่อวานนี้มีประกาศจากธนาคารประเทศไทยออกมานะครับออกมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับ ได้แก่ลูกหนี้ เอส เอ็ม อี แล้วก็ลูกค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับโดยแบ่งเป็นลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการ ของทางรัฐนะครับแล้วก็ ที่ได้รับผลกระทบโดยอ้อมนะครับคือยังปิดยังเปิดกิจการได้นะครับแต่รายได้ลดลงจากมาตรการนะครับ ลูกหนี้ที่เข้ามาตรการนี้นะครับจะยังคงต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยอยู่เช่นเดิมนะครับแต่เป็นการเลื่อนงวดการจ่ายออกไปนะครับเพื่อให้ลูกหนี้มีสภาพคล่องในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเท่านั้นนะครับ มาตรการดังกล่าวจะทำให้ธนาคารมีการรับรู้รายได้ในงวดสองเดือนที่มีมาตรการลดลงนะครับและอาจทำให้ผลตอบแทนสินเชื่อลดลงด้วย แต่ว่าผลกระทบดังกล่าวนะครับค่อนข้างจำกัดนะครับเนื่องจากมาตรการนี้กินระยะเวลาเพียงสองเดือนนะครับ แล้วก็ให้กับกลุ่มลูกหนี้ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับไม่ได้ให้เป็นการทั่วไป เหมือนกับมาตรการที่ใช้ในครั้งก่อนนะครับที่กินระยะเวลาหกเดือนแล้วก็ให้กับลูกหนี้เป็นการทั่วไป นอกจากนี้การที่กนง.ยังคงระดับอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับกับสภาพคล่องในระบบที่ยังมีอยู่สูงนะครับ ทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยไม่น่าลดลงมากนะครับ เรายังคงเลือกธนาคารขนาดใหญ่เป็นกลุ่มที่น่าลงทุนกว่าธนาคารขนาดเล็กนะครับและยังคงเลือก เค แบงก์ นะครับเป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับ
ค่ะมาต่อที่ในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะก็ ราคาทองคำเนี่ยเรามองว่ายังอยู่ในเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้นนะคะได้ต่อนะคะตรงนี้เนี่ยก็ยังได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลนะคะในเรื่องของ เฟดนะคะว่ายังไม่น่าจะเร่งปรับตัวขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็ววันนี้นะคะขณะที่ถ้ามองในแง่ของตัวเงินเฟ้อเองนะคะก็ต้องบอกว่าความเห็นของตัวประธานเฟดเองที่ออกมาในเรื่องของเงินเฟ้อว่าจะเร่งตัวขึ้นนะคะชั่วคราวเนี่ย ในส่วนของตัวรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคะนางเจเน็ตเยเลนล่าสุดที่ ออกมาให้มุมมองเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็มองลักษณะเดียวกันว่าจะเป็นภาพ การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะโดยมองในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมาเนี่ยมาจากกลุ่มอาหารนะคะรถยนต์มือสองแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ reopening นะคะก็มองว่าในส่วนของนางเจเน็ตเยเลนเนี่ยมองว่าตัวอัตราเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยน่าจะยังอยู่ต่อไปอีกหลายหลายเดือนนะคะแต่ว่าก็ยังมองว่าในระยะกลางเนี่ยจะกลับมาเป็นปกตินะคะก็ดูเหมือนเป็นปัจจัยที่กำลังจับตาแล้วก็เฝ้าระวังอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าการที่ช่วงนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในทิศทางการเร่งตัวขึ้นเนี่ยก็ยังคงเป็นบวกกับตัวราคาทองคำส่วนหนึ่งนะคะในฐานะที่เป็น เอ่อ inflation hedge นะคะ เอ่อเลยมองว่าก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังยืนได้อย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้เนี่ย ในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเองก็ไม่ได้เป็นแรงกดดันเพิ่มเติมนะคะยัง เห็นตัวดอลลาร์ index เนี่ยทรงตัวเทียบจากเมื่อวานนะคะแถวประมาณสัก เก้าสิบสองจุดสี่ ถึง เก้าสิบสองจุดห้า นะคะส่วนตัว bond yield สิบปีของสหรัฐนะคะตรงนี้ยังอยู่ในทิศทางที่ย่อตัวลงต่อจากวันก่อนหน้านะคะอีก สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ ให้มีแนวโน้มอยู่ในทิศทางที่แกว่งตัวขึ้นได้ต่อนะคะเรายังมองว่า มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะโดยสำหรับกรอบแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะคะ ขณะที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะคะ ที่น่าจับตาก็เป็นเรื่องของตัวเลข Retail Sale นะคะ ทั้งในส่วนของ Core Retail Sale แล้วก็ Retail Sale นะคะก็คาดการณ์ว่าจะฟื้นตัวขึ้นนะคะจากเดือน พฤษภาคมนะคะสำหรับตัวเลขเดือนมิถุนายนนะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเองเนี่ยยัง มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเลยแนะนำว่าฝั่ง long น่าจะยังดูมีความได้เปรียบนะคะสำหรับในช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนระหว่างวันนะคะเราก็เน้นเป็นการ trading long นะคะเก็งกำไร จี โอ ยู สองหนึ่ง ในฝั่ง long ได้นะคะขณะที่ การเทรดเนี่ย จี โอ ยู สองหนึ่ง ก็เป็นพรีเมียมเหนือ spot อยู่ประมาณสามเหรียญเราเลยให้กรอบการเทรดไว้ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม นะคะ ในส่วนของตัว เทรนเทรดนะคะหลังจากที่เราแนะนำให้เปิด position ในฝั่ง long มาที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะคะถ้าใครได้เปิดตามมาเนี่ยเราแนะนำให้ถือต่อนะคะจากเนื่องจากเมื่อวานนะคะแล้วก็รอทำกำไรเป้าหมายที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะคะ stop loss ถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ